สวัสดีค่ะนักเรียนเราเรียนเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนเงินกันไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของการแลกเงินกันค่ะ แต่วันนี้นะคะก็จะเป็นการแลกเงินเหรียญก่อนนะคะ นักเรียนลองดูตัวอย่างเปิดไปในหนังสือเรียนนะคะ หน้า 215 ค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะมีเหรียญเต็มเลย อันแรกนะคะก็จะเป็นเหรียญ 25 สตางค์นะคะ 2 เหรียญก็จะได้เหรียญ 50 สตางค์1เหรียญนะคะ หรือว่าจะเป็นเหรียญ 50 สตางค์2เหรียญเนี่ยบวกกันก็จะได้ 100 สตางค์ใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆยังจำได้ 100 สตางค์เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ 1 บาทนั่นเอง แล้วก็จะมีเหรียญ 1 บาท 2 เหรียญแลกได้เหรียญ 2 บาท 1 เหรียญนะคะ เหรียญ 1 บาท 5 เหรียญก็มีค่าเท่ากับ 5 บาทก็จะแลกได้เหรียญ 5 บาท 1 เหรียญนะคะ เหรียญ 5 บาท 2 เหรียญ5บวก5เป็น 10 ใช่ไหมคะ ก็จะแลกได้เหรียญ 10 บาท 1 เหรียญ นี้เป็นตัวอย่างนะคะ นักเรียนลองมาดูนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างเหรียญ 10 บาท 2 เหรียญนะคะ บวกกันได้ 20 บาท ก็จะไม่ได้แลกได้แค่แบบเดียวนะคะ ก็จะมีการแลกได้หลายแบบเลย อย่างเช่น เหรียญ 10 บาท ถ้าต้องการเหรียญ 10 บาท 2 เหรียญ ถ้าต้องการแลกเป็นเหรียญ 5 เนี่ย ก็จะได้ 4 เหรียญนะคะ ก็คือเหรียญ 5 บวกกัน 5 บวกกัน 4 ครั้งก็จะได้ 20 บาท ก็มีค่าเท่ากันใช่ไหมคะ หรือว่าเราจะแลกเป็นเหรียญ 2 บาทเนี่ย ก็จะได้ทั้งหมด 10 เหรียญนั่นเอง และถ้าแลกเป็นเหรียญบาท ก็จะได้ทั้งหมด 20 เหรียญนะคะ หรือว่าเราอาจจะแลกแบบรวมๆกันก็ได้ แลกทั้งเหรียญ 5 เหรียญ 2 บาท เหรียญ 1 บาทก็ได้นะคะ แต่ว่าก็บวกไปตามจำนวนใช่ไหมคะ มาค่ะ และนักเรียนลองเปิดไปหน้า 216 นะคะ ก็จะมีคำถามนะคะ 3 ข้อ นักเรียนลองทำดู โดยกดหยุดก่อนนะคะ แล้วลองทำเองก่อน ทำเสร็จแล้วนะคะ ค่อยกดเล่นต่อว่าทำถูกหรือเปล่า เดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยนะคะสำหรับนักเรียนที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็กดเล่นต่อได้เลย มาดูกันที่ข้อ 1 นะคะ ข้อ 1 เหรียญ 10 บาท 2 เหรียญแลกเหรียญ 5 บาทได้กี่เหรียญ เหรียญ 10 บาท 2 เหรียญมีค่าเท่ากับ 20 บาท ดังนั้นแลกเหรียญ 5 บาทได้ทั้งหมด 4 เหรียญค่ะ ข้อ 2 เหรียญ 1 บาท 10 เหรียญมีมูลค่าเท่ากับ 10 บาท จะแลกเหรียญ 5 บาทได้กี่เหรียญ นั่นก็คือแลกเหรียญ 5 บาทได้ 2 เหรียญค่ะ ข้อ 3 เหรียญ 10 บาท 1 เหรียญก็คือมีค่าเท่ากับ 10 บาท แลกเหรียญ 2 บาทได้กี่เหรียญ 5 เหรียญนั่นเอง เด็กๆทำถูกไหมคะ 3 ข้อไปที่หน้าต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะเมื่อกี้นี้นะคะเราก็ลองแลกเหรียญในหน่วยของบาทเป็นบาทไปแล้วนะคะแต่ว่าเราแลกเป็นสตางค์ก็ยังได้เลยอันนี้นะคะเป็นเหรียญ50สตางค์50สตางค์2เหรียญ50บวก50ได้100สตางค์ใช่ไหมคะถ้านักเรียนจำได้100สตางค์เนี่ยมีค่าเท่ากับ1บาทดังนั้นเหรียญ50สตางค์2เหรียญนะคะก็จะแลกได้เท่ากับเหรียญบาท1เหรียญ อันนี้มีทั้งหมด1 2 3 4 5 6เหรียญนะคะอันนี้มีเหรียญ50สตางค์ทั้งหมด6เหรียญก็แลกเหรียญบาทได้ทั้งหมด3เหรียญก็คือมีมูลค่าเท่ากับ3บาทนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะลองมาดูในหน้า217ค่ะนักเรียนลองสังเกตข้างล่างสิ เขาพูดคำว่าใช้การคูณหรือการหารช่วยได้นะ อ้าวแสดงว่าเราลองใช้การคูณกับการหารในการทำโจทย์นี้ดู อย่างเช่นข้อ1นะคะเหรียญ50สตางค์30เหรียญแลกเหรียญ5บาทได้กี่เหรียญถ้าเราจะมานับเหรียญ50สตางค์1 2 3 4เหรียญทีละเหรียญจนไปถึง30เหรียญเนี่ยใช้เวลานานใช่ไหมคะเราลองใช้การคูณเข้ามาช่วยดูสิ ข้อ1นะคะก็เอา50สตางค์คูณด้วย30 50สตางค์คูณกับ30เหรียญ0คูณ0ก็ได้0ใช่ไหมคะ3คูณ0ได้0 3คูณ5ได้15นำมาบวกกัน แสดงว่า เหรียญ50สตางค์30เหรียญเนี่ยมีมูลค่าเท่ากับ 1,500 สตางค์ แล้วถ้าเด็กๆยังจำได้100สตางค์เท่ากับ1บาทใช่ไหมคะเราก็ลองเอา100ไปหารกับ 1,500 100หาร1ก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ15ก็ยังไม่ได้ อันนี้1ก็ได้แล้วเป็น100ลบการเหลือ5 0แล้วก็ดึง0ลงมาใช่ไหมคะ100คูณอะไรได้500ก็คือ100คูณ5นั่นเอง100คูณ5ก็จะได้เท่ากับ500ลบการเหลือ0แสดงว่า 1,500 สตางค์เนี่ยมีค่าเท่ากับ15บาท15บาท เขาถามว่าจะแลกเหรียญ5บาทได้กี่เหรียญ 15 บาทใช่ไหมคะ เหรียญ5บาท1เหรียญก็5เหรียญ5บาท2เหรียญก็คือ10เหรียญ5บาท3เหรียญก็คือ15ดังนั้น ข้อนี้ก็เลยตอบว่า3เหรียญใช้เหรียญ5บาท3เหรียญนะคะ เท่ากับ15บาทนั่นเอง ต่อไปข้อ2นะคะ ใช้สีเขียวนะ ข้อ2เหรียญ10บาท10เหรียญ10คูณ10เป็น100เท่ากับ100บาทแลกเหรียญ2บาทได้กี่เหรียญ100บาทแล้วก็เอา100ตั้งใช่ไหมคะเราจะแลกเหรียญอะไรนะเหรียญ2บาทก็เอา2มา2คูณอะไรได้1มีไหมคะไม่มีใส่0ต่อไป2คูณอะไรได้10 2คูณ5ได้10ใช่ไหมคะลบกันเหลือ0ดึง0ลงมา2คูณอะไรได้0 2คูณ0ได้0ใช่ไหมคะดังนั้นข้อนี้ตอบว่า50เหรียญนะคะต่อไปข้อ3เหรียญ2บาท40เหรียญแลกเหรียญ5บาทได้กี่เหรียญมาเราก็มาดูก่อนเหรียญ2บาท40เหรียญเราก็เอา40ตั้งคูณด้วย2 2คูณ0ได้0 2คูณ4ได้8แสดงว่ามันมีมูลค่าเท่ากับ80บาทเสร็จแล้วเราจะแลกเหรียญ5ใช่ไหมคะเราก็เอา80ตั้งหารด้วย5ก็จะได้5 1 5 8ลบ5เหลือ3ดึง0ลงมา5 6 30ใช่ไหมคะลบกันเหลือ0ดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบว่า16เหรียญนั่นเองมาค่ะต่อไปเด็กๆลองดูในหน้า218สิคะตรวจสอบความเข้าใจมีโจทย์2ข้อมาช่วยกันทำไปพร้อมๆกันเลยเหรียญ50สตางค์8เหรียญแลกเหรียญ2บาทได้กี่เหรียญแสดงว่าเราต้องเอา50ไปคูณอะไรก่อนคะ50คูณ8 50คูณด้วย8 8คูณ0ได้0 8 5 40แสดงว่าข้อนี้ก็มีมูลค่าเท่ากับ400สตางค์ แต่เราก็ต้องเปลี่ยนสตางค์เป็นบาทก่อนใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆยังจำได้ 100 สตางค์เท่ากับ 1 บาทใช่ไหมคะ ดังนั้น 400 สตางค์ก็เลยเท่ากับ 4 บาท แลกเหรียญ 2 บาทได้กี่เหรียญ เหรียญ 2 บาท 1 เหรียญมีค่าเท่ากับ 2 บาท ดังนั้น 2 บวก 2 เป็น 4 ก็คือต้องใช้เหรียญ 2 บาท 2 เหรียญนะคะ ข้อนี้ตอบ 2 ค่ะ ข้อ 2 ครูใช้สีแดงนะ เหรียญ5บาท10เอ้ย เหรียญ10 บาท 5 เหรียญ เหรียญ10 บาท 5 เหรียญก็มีค่าเท่ากับ 50 บาท แลกเหรียญ5 บาทได้กี่เหรียญ 5 คูณอะไรได้ 50 หมดเวลา 5 คูณ 10 ใช่ไหมคะ ได้เท่ากับ 50 ข้อนี้ตอบ 10 เหรียญค่ะ ขอบคุณที่ตั้งใจเรียนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ